ป๊าดสวัสดีจ้าพี่น้อง ป๊าดเมืองฟ้าพุ่นบ่แม่นให้เมือง กำแพงน้องบีเด้โอ้โอ้ขั้นแขน เมืองฟ้าเมืองฟ้า มันมาอีกแล้ว แต่มันจะตกหรือไม่ เราก็มาดูกัน <laughs> พุ่นน่ะ พ่อใหญ่ไปเก็บดอกไม้พุ่น ขึ้นมาอีกแล้ว ห้องได้นี่ฟ้าห้องได้นี่หึมหึมอยู่ทางหน้า ร่ม กำลัง ลมอ่อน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  นั่นได้ยินปะ เสียงฟ้า หึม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 อยู่ พุ่นแหลมาแล้วพ่อ ทางหน้าแม่น ห้องหึมหึมปิดวิทยุเด้อ ห้องมาแล้วห้องมาแล้ว ตกแน่หุ่นกำลังล่ม วิทยุท่านปิด น้องนายท่านมาหอดบ้านอยู่ ให้ลูกคอยหอดบ้านก่อนเด้อ กำลังล่มมา น้องบีต้องไปเก็บผ้าออกจากหลังบ้านให้แม่ เพราะว่าแม่เราซักผ้า สิมาซักผ้าใส่ฝนบัดนี้เอา น้องบ่ควรทึกหา เดี๋ยวเก็บผ้าให้ก่อน สิบ่มีหม่องตาก เพราะว่าฝนแหลมาแล้ว เก็บผ้าก่อน ซุ่มซักแล้วนี่ เดี๋ยวแม่บ่มีหม่องตาก อันนี้ผ้าพอทิ้งหน่อยไว้นี่เพราะว่าเขาเห็นงานเขาลือ งานคนบ่ได้พับดีดอก หกเด้บ่ได้ว่าสะอาดสะอ้านเด้เสียอย่างเสียน้องบีตัวนี้ หก เดี๋ยวแม่จะไม่มีที่ตากค่ะ เดี๋ยวหนีบตีนกู โอ้ยหนีบขากู โง่บ่ปิดประตูตำขาเจ้าของ พุ่น มืดทางหน้า
โอ้ยข้างหน้ามันก็สิไปพุ่นละ
ไปไส
มันบ่มาหาเฮาดอก
บ่ มันเจิดบ่
อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่นี่ล่ะ
บินเจิดเซินติ เอาพับผ้าเก็บผ้าเร็วๆสิไปไส ซักซัก
มีเต่าซักให้ดอก
บ่มีลูกซักให้ติ จะเป็นจั่งใดบุติ แม่นบ่ จะเป็นจั่งใดบุซักผ้าให้ติ เอ้าอย่าเศร้าแม่ล่ะ เมื่อยบ่ <laughs> เมื่อยจมบ่ เอ้าคือเงียบปะเนี่ย
เมื่อยเว้า
<laughs> เศร้าจมเองก็เป็น เอาไปชาร์จแบตไปลูกไป เอาไปชาร์จเร็ว จ้ำไฟบ่ทันได้ดับ
ไฟดับเด้
เดี๋ยวไฟดับบ่ได้เมืองได้มื้อแลง เพิ่นฟ้าฮ้องเห็นบ่
ปิดโทรศัพท์
เดี๋ยวบ่ได้มาฮอดบ้านเลย
มีจำนั่นล่ะมันก็ไป
แค่นี้ละมันสิตกบ่ มันฮ้องอยู่นี่แต่บ่ายโมงพุ่น
บ่ายโมงแต่ว่าได้เที่ยง
เท่าเดี๋ยวนี้ เออผู้ใดตีดากคน ฮ้องหึมหึมอยู่นี่แต่โดนๆ มื้อนี้คุณมิตรโทรมาวะเมืองส่งฮัลโหลค่ะเรียนสายสักครู่ค่ะ ใช่คุณนวลจันทร์ไหมคะบ่จ้าบ่แม่นแค่นี้เด้อว่าซั่นข่อยตัดตืดตืดไปค่ะ
มีอี
<laughs> เอ้ามิตรเด้ มิตรโทรมาเด้ มิจฉาชีพ
จะเป็นหยังไปหารับของมัน
นี่มึงขึ้นเบอร์อีกล่ะ
บ่เคยว่าสิรับจักเที่ย
แม่นบ่ค่ะบ่ค่ะข่อยว่า
ตอบว่าบ่ค่ะบ่แม่นโทรผิดแล้วอะ
<laughs>
ขอโทษนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณนวลจันทร์มาสั่นกูบ่เคยไปเป็นหนี้เป็นสินกับมึงที่มาโทรถามกูหยัง
ฝากเตือนในซุมื้อนี้เขาหูทันหมดแล้ว ไปหางานใหม่เฮ็ดซะ
หางานใหม่เฮ็ดซะ
เขารู้ทันหมดแล้วค่ะ
เขาบ่อยากรับฮอด
<laughs>
แต่ฮัลโหลก็บ่อยากฮัลโหลอยู่
บ่เว้าเด้ต้องให้เขาเว้าก่อน
เอ้ยบ่เว้าพร้อมตัดสายพร้อม
บ่เว้า ฟังเปิดฟังสักพักหนึ่งพอมันเว้าแล้วบ่อันบ่แม่นจ้าแค่นั้นล่ะกัลยาณมิตรบ่นับญาติ
ไม่นับญาติไม่ใช่ญาติ
เขารู้ทันหมดแล้วล่ะโอ้ลมมาวะ
โอ้ช่วงมันสีบ่ตก
บ่แล้วสิเก็บรถพ่อจ๋า
ไปล่มมาแม่
ปุ่นบ่รถเราแฮงใหม่อยู่
ไปล่มมาไม่ดอน
ทางหน้าเฮาน่ะ
โอ้ยแต่สิมันอยู่หน้าถอดไว้ในเด็กอยู่
อ๋อนาเวศอยู่บ่ พุ่น
ลมพัดกระโชกแรงระวังให้ดี มากจะหาย
ลม ลมพัดแห้งเอาถือแม่เก็บรถอีพ่อไปพุ่นก่อน เงื่อนเสียงรถใหญ่มากบ่ เก็บรถอีพ่อจ้าคนนี้ยังไง
ฝนมา ลมแรงมาก
ไปปิดประตูลูกไปปิดประตู
ประตูแม่ปิดจ้า
ไปปิดประตูก่อน ลมมาแล้วลมมาแล้ว ลมมาแล้ว เอาเร็วเร็วเร็วให้มัน8 นาที ไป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 
ดูดิ
มันสิบ่ทัน
ท่านอย่างมันมีค่ะ
ตักแล้ว
ไปเก็บรถแม่
เก็บจักรยานตาเขาไปไว้ลูกแล้ว ใส่รองเท้า เก็บจักรยาน
กายหนีเบิดมันนี่
ป้าเต็มทึงเฮียนนี่ตาเลยพุ่น
ไปสุกุละ
ใบย่อม
แม่เดี๋ยวพี่ไปงบโซซอคู่ดูค่ะ
ไป เก็บจักรยาน เก็บเขาไปไว้แม่เสียวรถพ่อจ้าขึ้นไว้นี่ ระวังมันหะรถใหญ่เด้อ โอ้ยอย่าขี่ลูกมันสิหะมองนี่นี่มองกระจกมอไซค์ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เก็บกระป๋องคืนน้ำในเด้อลูกนั่น เออ เก็บเข้าไป
ขี้ทำไมได้เก็บเนี่ย
เออ เก็บให้ตา เออ
หายไปแล้ว
ใบย่อมเฮียเต็มเฮียนพ่อใหญ่เลย โอ้ยหนีเหรอพ่อ เปิดดากเราซ้ำนี่
เรียบร้อยไป
เออโอ้ย โอ้ยเก็บ ย่างตำรถ
งานตำร
ไปน้องบีขอตัวไปก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา รอติดตามคลิปต่อไป ลงมือละ4คลิป5คลิปผุนละมึงหน่อยก็ลงคือเก่า นี่อุ้ยตื่นหมด เดี๋ยวฝ่าวเบียร์กันเด้อมังลมมาแล้ว มังลมมาแล้วลมมาแล้ว
โอ้ยเย็นมาก
เย็นปะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามนำ ปิดพัดลมไปลูก ปิดพัดลม
เหมือนไม่จะซักสักพรุ่งนี้วันจันทร์
วันจันทร์ใส่กับมื้อนี้แล้ววันจันทร์
วันนี้วันพฤหัส
เย็นเย็นๆ ไปก่อนพี่น้อง สามไปแล้วบ่หอดจักเทีย
ยังไม่เมืองรอบไง
สามไปแล้วบ่หอดจักเทียพุ่นน่ะ
แล้วมาตรงร่มตรงนี้สิ
มันหอกมาแล้วไปก่อนมื้อนี้สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย